สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชฎาภรณ์ สังข์สุวรรณค่ะ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาศิลปะและการออกแบบค่ะ แขนงออกแบบนิเทศศิลป์ค่ะ ดิฉันฝึกงานที่ Fickle Lifestyle ตำแหน่งที่ฝึกงานค่ะ ก็จะเป็นตำแหน่งออกแบบกราฟิกค่ะ รวมไปถึงการออกแบบลวดลายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลวดลายพรม หรือว่าเป็นลวดลายของเสื้อค่ะ ที่ Fickle Lifestyle ค่ะ ก็จะเป็นศิลปะในเชิงเวิร์กช็อปค่ะ เป็นการฝึกงานที่สนุกมากค่ะ แล้วก็ได้เจอผู้คนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องนักแสดงค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศในการทำงานค่ะ ว่าเรามีอะไรกันบ้าง แล้วก็สนุกมากแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตรงนี้เริ่มเข้ามาก็จะเป็นคาเฟ่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าของเราก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็คือเราจะมานั่งเมาท์มอยกินข้าวปรึกษางานกันค่ะ เวิร์กช็อปแรกที่เราเดินเข้ามาเห็นก็จะเป็นเวิร์กช็อปการแต่งหน้าคุกกี้ค่ะ อันนี้ก็จะไม่ยากเลย แต่งได้ตาม feel ตามสไตล์ของแต่ละคนเลยค่ะ อันนี้ก็จะมีงานที่เราได้รับมอบหมายด้วยค่ะ ก็จะเป็นแต่งหน้าต้อนรับธีมคริสต์มาสค่ะ ในส่วนห้องถัดไปค่ะ ก็จะเป็นห้อง Splash Painting ค่ะ เกี่ยวกับการสาดสีระบายอารมณ์ค่ะ อันนี้ที่เราถ่ายไว้ก็จะเป็นฉากฮาโลวีนเนาะ ไม่ว่าจะเครียดอะไรมาก็สามารถมาระบายอารมณ์ได้ที่นี่ค่ะ และหากมีการถ่ายทำเราก็ต้องเซตอุปกรณ์ให้พร้อมใช้เสมอค่ะ หน้าที่ของเราก็คือจะเป็นการแนะนำอุปกรณ์และสอนวาดค่ะ และห้องถัดไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง Silver K ค่ะ เป็นห้องที่สำหรับการทำแหวนค่ะ แหวนตรงนี้ก็จะเป็นแหวนเงิน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หน้าที่ที่รับมอบหมายสำหรับห้องนี้ค่ะ ก็จะเป็นการช่วยลูกค้าออกแบบค่ะ อย่างอันนี้เป็นจี้ค่ะ ลูกค้าอยากได้เป็นโครงกะโหลกแล้วเหมือนเป็นกุญแจด้วย อันนี้เราก็ต้องช่วยเขาแล้วช่วยดูค่ะว่าเขาจะแตกหักหรือเปล่า แล้วก็สำหรับห้องถัดไปค่ะ อันนี้จะเป็นห้อง silk screen ค่ะ อันนี้เป็นงานใหญ่ที่เราได้รับมอบหมายเลย เป็นคนทดลองสูตร แล้วก็เป็นคนคิดเวลาค่ะ ว่าควรใช้เวลากี่นาทีในการทำ รวมไปถึงการออกแบบลวดลายให้ลูกค้าด้วย อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่แปลกใหม่ดีค่ะ พอได้ผ่านหูผ่านตาจากที่มหาวิทยาลัยบ้าง จะบอกว่าถ้าฝึกงานที่นี่ก็สามารถต่อยอดได้หลายอาชีพเลยค่ะ อย่างอันนี้เราก็ต้องฝึกใช้อุปกรณ์เพื่อสำหรับขึงบล็อกค่ะ แล้วก็สำหรับห้องนี้คือห้อง tufting ค่ะ เป็นการปักพรมยิงพรมค่ะ และบางทีก็จะมีงานสั่งทำเข้ามาด้วยค่ะ หน้าที่ของเราก็จะมีเป็นการออกแบบลวดลายค่ะ แต่ห้องนี้ก็จะยากขึ้นนิดนึงค่ะ เพราะว่าการยิงพรมปักพรมด้วยความที่เขาเป็นเส้นๆทำให้เราต้องแบ่งสีออกเป็นบล็อกๆค่ะ เพราะว่าไหมพรมเขาไม่สามารถ blend ได้เหมือนการวาดรูประบายสีค่ะ ลูกค้าบางคนก็อยากได้รูปที่เป็นรายละเอียดเล็กๆ แต่เราไม่สามารถให้ได้เราก็ต้องเป็นการปรับ detail เพื่อให้เหมาะสมต่อการยิงพรมค่ะ อย่างกระเป๋าใบนี้ค่ะ เราก็เป็นคนช่วยออกแบบ แล้วก็อันนี้ค่ะ เราได้รับมอบหมายในการออกแบบกระเป๋าใบเล็กค่ะ
Take a look and you will see.
ในส่วนของห้องสุดท้ายค่ะ อันนี้จะเป็นห้อง Candle หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายก็คือ เป็นการออกแบบตกแต่งลวดลายบนหนังค่ะ ต่อไปก็จะเป็น part ของพี่เลี้ยงที่พูดถึงเราบ้างค่ะ
น้องเรียนรู้งานได้ไวมากเลยค่ะ แล้วก็เข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ดีมากเลย ก็ทำอะไรบ้างทำเยอะเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานออกแบบ เพราะว่าพนักงานของเราก็ไม่ได้เก่งออกแบบทุกคนมาจากหลายเรียกว่าอะไรนะหลายสาขา น้องก็มีได้ช่วยในส่วนของงานกราฟิกได้เยอะมากค่ะ ออกแบบทำสกรีนเสื้อหรืออะไรต่างๆ ที่เป็นการออกแบบเหมือนออกแบบลายพรมลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น้องก็ช่วยเหลือได้ดีมากค่ะ เก่งมากค่ะ โอ้ยน่าอายอ่ะ พี่สิบค่ะ พี่น่าสิบ
ฝึกงานเป็นยังไงบ้างคะสำหรับพี่เมย์ทำไปเลยเดี๋ยวน้องตัดเอง
เก่งมากค่ะ นั่งหลัง
โหยตาโคตรแข็ง
ไม่รู้ว่าต้องพูดอะไรอ่ะ ไม่ไม่รู้
Of pure imagination, take a look and you will see into your imagination.